หลายๆคนที่มีรถยนต์ก็ต้องการประกันภัยที่คุ้มค่าใช่ไหมคะ วันนี้เรามีทริคดีๆในการประหยัดเบี้ยประกันภัยมาฝากค่ะ ข้อที่ 1 เปรียบเทียบเบี้ยประกันภัยให้หลากหลายบริษัท เปรียบเทียบทั้งทุนประกันภัย เบี้ยประกันภัย บริการเสริมและโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะคะ ข้อที่ 2 รักษาประวัติการเคลมค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ขับรถดีไม่มีประวัติการเคลมนะคะ ปีถัดไปคุณจะได้รับส่วนลดจากการต่อประกันภัยที่ 20 ถึง 50% เลย ข้อที่ 3 ค่า deductible หรือค่าเสียหายส่วนแรก ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วยให้คุณประหยัดค่าเบี้ยประกันภัยได้ตั้งแต่ 1,000 ถึง 5,000 บาทเลย และคุณจะเสียส่วนนี้ก็ต่อเมื่อคุณมีการเคลมและเป็นฝ่ายผิดเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 4 ปรับเปลี่ยนลดทุนประกันลง ถ้าคุณเป็นคนที่มีความคิดว่าเรามีประสบการณ์ในการขับขี่นะคะ แล้วก็สามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยแล้ว ก็สามารถปรับทุนประกันลง เพื่อให้เบี้ยลดลงได้ค่ะ ข้อที่ 5 เปลี่ยนจากซ่อมห้างไปซ่อมอู่ค่ะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าการซ่อมอู่อาจจะไม่ได้มีคุณภาพเท่ากับการซ่อมห้างนะคะ แต่ว่าการซ่อมอู่ที่อยู่ภายใต้เครือของประกันภัยนะคะ จะมีการตรวจสอบแล้วก็รับรองคุณภาพ โดยบริษัทประกันภัยชั้นนำค่ะ ดังนั้น รับรองเลยว่าได้เหมือนซ่อมห้างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 6 ระบุผู้ขับขี่ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ขับรถเพียงแค่คนเดียว หรือว่าใช้แค่ในสมาชิกในครอบครัวนะคะ แนะนำให้ระบุชื่อผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าระบุได้ถึง 2 คนเลย แต่สามารถลดเบี้ยประกันได้ตั้งแต่ 5 ถึง 20%เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถประหยัดเบี้ยประกันภัยรถยนต์ และก็สามารถลดค่าใช้จ่ายของคุณได้ด้วยค่ะ หากสนใจสามารถเช็คเบี้ยประกันได้ง่ายๆที่ www.silkspan.com มีบริษัทประกันภัยชั้นนำให้เลือกมากกว่า 20 บริษัท พร้อมโปรผ่อนนาน 10 เดือน แบบไม่ต้องใช้บัตรเครดิต หรือสามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ